สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำส้มตำนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตำอะไร ตำป่าค่ะ
ไม่ป่า
ป่าแบบไม่มีหน่อไม้นะคะ แต่ก็
มีใส่ถั่วงอก
เออ
ตำขนมจีนใส่ถั่วงอก
เออ อะไรประมาณนั้น ก็คือตามมีตามเกิดนะคะ
นี่แล้วใส่มะนาว
อะไรต่อคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
เขือ
ขออภัยในความพื้นนะคะ แต่ว่าตำที่อื่นไม่ได้จริงๆ ตำที่อื่นไม่ได้จริงๆ
ครับ ไม่ได้สั่งเลขอะไรเลย
ตัว ตัว ตัว
ไม่ ไม่ต้องเอาลง
ไม่ เอาลงเนี่ย
เออ
ซิมค่ะ เป็นไงคะ ขาดอะไรคะ
แซ่บมาก ใส่ลงไป
แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บจริงๆ ซั่วใส่ถั่วงอก
เลิศ
ซิมเบิง
ซิมเบิง ซิมเบิง เป็นไงคะ เลิศ คือขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ ขออภัยค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ แต่เราขอเน้นปลาร้าเยอะๆค่ะ ถึงจะแซ่บแล้วแต่ก็ขาดปลาร้าไม่ได้จริงๆนะคะ ใจมันเรียกร้อง โอเคค่ะ ไปดูตอนจัดจานเลยจ้า